สวัสดีค่ะ รายงานรูปแบบหรือโมเดลการจัดการเรียนการสอน เรื่องการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์แผนจีน โดยใช้หลักการสืบเสาะและใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยอาจารย์ภัชรี พิมานรัมย์และอาจารย์กานต์ชนก สุขบท ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้านการตรวจวินิจฉัยตามการแพทย์แผนจีน โดยใช้หลักการสืบเสาะร่วมกับใช้ชุมชนเป็นฐาน และเพื่อส่งเสริมให้นิสิตมีทักษะการตรวจวินิจฉัย การคิดวิเคราะห์ การตั้งคำถาม และการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง มีแนวคิดที่สำคัญคือ 1. หลัก 5E ของการเรียนรู้แบบสืบเสาะประกอบไปด้วย Engagement Exploration Explanation Elaboration และ Evaluation และ 2. หลักการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ประกอบไปด้วย 2 ทฤษฎีได้แก่ ทฤษฎีการเรียนรู้ด้วยตนเอง และทฤษฎีการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งมีวิธีการดำเนินการมีกลุ่มเป้าหมายในนิสิตแพทย์แผนจีนชั้นปีที่ 3 รูปแบบการศึกษาเป็นการศึกษาเชิงทดลองแบบวัดผลก่อนและหลังเพื่อประเมินผลการเรียนรู้ มีขั้นตอนในการเรียนรู้คือ การตั้งคำถาม การสืบเสาะ การลงมือปฏิบัติ การสังเคราะห์ความรู้ การสื่อสาร และการสรุป เครื่องมือที่ใช้วัดมี 3 ส่วนก็คือ แบบประเมินความรู้ แบบประเมินทักษะการตรวจวินิจฉัย และแบบประเมินความพึงพอใจของการจัดการเรียนการสอน สรุปผลการศึกษา การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้านการตรวจวินิจฉัยตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน โดยใช้การสืบเสาะและการใช้ชุมชนเป็นฐาน ประกอบด้วย 3 องค์ประกอบหลักได้แก่ 1. แนวคิดพื้นฐาน มีการเรียนรู้แบบสืบเสาะและใช้ชุมชนเป็นฐาน 2. ขั้นตอนในการเรียนรู้มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนได้แก่ การตั้งคำถาม การสืบค้นข้อมูล การปฏิบัติในชุมชน การสังเคราะห์ความรู้ การสื่อสาร และการสรุป 3. บทบาททั้งของผู้สอน ผู้เรียน และชุมชน นิสิตมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน มีนอยู่ที่ 24.62 SD 3.67 สูงกว่าก่อนเรียน มีนอยู่ที่ 13.19 SD อยู่ที่ 6.69 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ซึ่งมีค่า p-value น้อยกว่า 0.001 โดยมีค่าความแตกต่างเฉลี่ยเท่ากับ 11.43 คะแนน โดยสะท้อนให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะและใช้ชุมชนเป็นฐานมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนิสิต ผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบคะแนนรวมของทักษะการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์แผนจีน ทั้งการซักประวัติ การตรวจลิ้น และการจับชีพจร จะใช้สถิติ Paired t-test พบว่าคะแนนรวมหลังลงชุมชน มีนเท่ากับ 56.19 SD 3.97 ซึ่งสูงกว่าก่อนลงชุมชน มีนอยู่ที่ 44.76 SD อยู่ที่ 5.17 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยมีค่าความแตกต่างเฉลี่ยเท่ากับลบ 11.43 คะแนน ซึ่งผลลัพธ์นี้แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้ภาคสนามเนี่ยสามารถส่งเสริมพัฒนาการของทักษะการตรวจวินิจฉัยได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับผลการประเมินความพึงพอใจของนิสิตต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้ พบว่าคะแนนเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 49.33 จาก 55 คะแนน และมีคะแนนเฉลี่ยต่อข้ออยู่ที่ 4.48 คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับพึงพอใจมากถึงพึงพอใจมากที่สุด มีนิสิตร้อยละ 66.67 ให้ระดับความพึงพอใจสูงสุดที่ 5 คะแนน และร้อยละ 3.81 ให้คะแนนอยู่ที่ 4 คะแนน และร้อยละ 9.52 ให้คะแนนอยู่ที่ 3 คะแนนค่ะ การอภิปรายผลสำหรับประสิทธิภาพของรูปแบบการจัดการเรียนรู้เนี่ยจากผลสัมฤทธิ์ของการเรียนที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนสะท้อนว่าเมื่อนิสิตเนี่ยลงฝึกปฏิบัติจริง ก็คือใช้ชุมชนเป็นฐาน ร่วมกับใช้กระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะทำให้นิสิตเนี่ยเกิดการเรียนรู้ที่เป็นระบบเรียนรู้จากบริบทจริง และสามารถพัฒนาความเข้าใจได้เร็วขึ้น โดยสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณซูและคณะ ที่พบว่าการเรียนรู้แบบปัญหาจริงในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยช่วยส่งเสริม engagement และประสิทธิภาพในการเรียนทางคลินิกอย่างมีนัยสำคัญ การพัฒนาทักษะเชิงลึกครบ 3 ด้าน การได้ฝึกจริงทั้งการซักประวัติ การตรวจลิ้น และการจับชีพจรในชุมชนส่งผลให้ความเข้าใจในอาการของผู้ป่วยในบริบทจริงเนี่ยดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การฝึกเหล่านี้เนี่ยเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติได้สำหรับความพึงพอใจนิสิตส่วนใหญ่เนี่ยมีความพึงพอใจมาก แสดงว่ารูปแบบการเรียนนี้ไม่เพียงมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มแรงจูงใจและมุมมองต่อการเรียนแพทย์แผนจีนเนี่ยโดยเฉพาะด้านการตรวจวินิจฉัย ซึ่งมีความซับซ้อนและก็ต้องการประสบการณ์จริงด้วย ข้อเสนอแนะและประโยชน์สำหรับการนำผลการดำเนินงานไปประยุกต์ใช้นะแนะนำให้ศึกษาผลในระยะยาวนะคะแล้วก็วิเคราะห์ผลในแง่ของความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ skill การสื่อสารเพิ่มขึ้นนะคะข้อเสนอแนะสำหรับการดำเนินการครั้งต่อไป พิจารณาวิธีการผสมผสานเทคโนโลยี เช่น การใช้ผู้ป่วยเสมือนจริงนะคะเข้ามาเพื่อช่วยพัฒนาทักษะทางคลินิกของการแพทย์แผนจีนสำหรับการนำผลการดำเนินการไปใช้ประโยชน์นะคะ 1. การขยายใช้เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรการแพทย์แผนจีนและหลักสูตรอื่นที่เป็นวิชาชีพ 2. สามารถใช้บูรณาการข้ามรายวิชาในศาสตร์เดียวกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ